รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เสนอรายการ โฮปประกายแสงแห่งความหวัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งป่วยเป็นโรคก้านสมองอักเสบสาเหตุมาจากความเครียดนะครับแล้วก็อยู่กับคุณแม่นะครับตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากครับ กำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับ หากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับไปเลยครับ
บางครั้ง ความหวังก็เหมือนกับรูปถ่าย ชัดบ้าง เบลอบ้าง แต่เราก็สัมผัสได้เสมอว่ามันมีอยู่จริง รายการโฮป ประกายแสงแห่งความหวัง ขอเป็นจุดเริ่มต้น จุดประกายเล็กๆ ให้พวกเขามีความหวัง เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับ คุณแม่โตนะฮะซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องโฟกนะครับ แล้วน้องโฟกนี่ก็เป็นก้านสมองอักเสบนะครับเป็นมานานยังครับ สองปีแล้วนะครับซึ่งเป็นแบบนี้คือคุณผู้ชมครับเพราะน้องต้องต้องนั่งแบบนี้ครับแล้วก็มือจับที่ที่ราวนี้ตลอดเพราะว่าถ้าเขาปล่อยมือเพราะน้องก็จะสั่นแล้วจะหัวทิ่มแล้วก็จะล้มนะครับน้องโฟกพอพอจำได้ไหมจากสาเหตุจากอะไร
เกลียด
ฮะ
กี
เครียดอ่าเครียดได้ไงต่อ
แล้วก็ปวดหัว
ปวดหัว แล้วความเครียดมันมาจากมันมาจากเรื่องอะไรอ่ะ เรา
ต้องใจเสียชีวิต
น้องชาย เสียชีวิต
แล้วก็ขายของยาก
ขายของยาก
อย่างก็มีบ้านถูกไฟไหม้ยิ่งเครียดหนักเลย
บ้านถูกไฟไหม้ด้วย
หลังเนี้ย
อ้าว
อันนี้เขาก็ปลูกให้ใหม่ประเทศบาลก็ปลูกให้ค่ะ
ไฟไหม้ตอนตอนน้องชายเสีย
ปีห้าหนึ่ง
น้องชายเสียก่อน
ใช่
น้องชายเสีย
ปีห้าศูนย์
แล้วก็ไฟไหม้ซ้ำมันแต่น้ำท่วมต่อ
ไฟไหม้เสร็จน้ำท่วมต่ออีกและรักษาต่อเนื่องไหมครับ
กินยา
กินยา
ตับอักเสบ
ตับอักเสบด้วย
กินยาเยอะ
อืม
แล้วก็หายใจไม่ได้ออกด้วย
หายใจไม่ได้แน่นหน้าอก นอนโรงพยาบาลกินนานไหมครับ
นาน
<laughs>
แม่มีลูกกี่คนครับ
สองคน
ก็คือเสียชีวิตไปคนแล้วน้องอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้ว น้องโฟกมีครอบครัวไหม ไม่มี
ไม่มี
ก็อยู่กับแม่สองคนแล้วคุณพ่อไปไหน
ค่ะ เสียไปนานแล้วค่ะเสียตั้งแต่เขาได้สามขวบ
แล้วคุณแม่ทำงานนะครับตอนนี้โทษที
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็เฝ้าไว้อย่างเงี้ย
ต้องดู
กลัวเขาล้มไป
รายได้รายได้แม่มาจากไหนกัน
ก็นวดมา
เป็นหมอนวดด้วย
ค่ะ
นวดตามบ้านเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ให้กับมนุษย์บ้าน
ชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้เลยเขาอะ
โมงร้อยห้าสิบบางทีวันก็มีคนบางวันก็ไม่มีแต่บางทีก็ไม่มี
เดือนหนึ่งสองครั้ง
อืม
สองครั้งสามครั้ง
เดือนหนึ่งสองสามครั้ง
ค่ะ
ก็ได้ไม่กี่ร้อยบาท
ค่ะ
ก็ บางทีก็ขอนะ
ขอนะ รถโทษทีน้องโฟกเมื่อก่อนทำงานอะไรอะ
เอ่อขายกระเป๋า กางเกงเสื้อนาฬิกา
ขายที่ไหนตลาดนัดเนี่ยเหรอ รายได้ดีไหม
ก็พออยู่ได้ก็แล้วตามหมด หมดเนื้อหมดตัวเลย
ทำไมหมดเนื้อหมดตัวเพราะอะไร
ค่ารักษา
ค่ารักษา แล้วไปหาหมอบ่อยไหมครับเดือนแต่ละเดือน
บ่อยค่ะ
แล้วไปยังไงฮะ
นั่งแท็กซี่ไปค่ะ ไปกลับก็ห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่ระยะ
บ้านที่อยู่นี่คือบ้านเช่าหรือบ้านอะไร
บ้านตัวเองค่ะแต่ติดจำนองไว้ตอนเขามารักษาตัวเขาใหม่ๆเขาใช้ตังค์
จำนองไว้เท่าไหร่ฮะ
สองแสนค่ะเขาก็บอกต้องผ่อนให้เขาเดือนหมื่นสองน้องสาวบอก
ถ้าแม่บ่นแหละก็จะยึด
เขาก็จะยึด
ถ้ายึดแล้วเราไปอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เรามีที่อยู่ใหม่ไหม
ไม่มี
น้องโฟอยากได้อะไร อยากได้อะไร
เสื้อ ดอกไม้แม่
แล้วน้องนั้นน้อง
ฝนไม่ตกไม่รั่วแต่ไม่เปียก
น้องโฟอยากได้อะไรอีกไหม
เขาอยากได้เตียง
เอาเตียง
ให้ใหญ่กว่านี้หน่อยใช่ไหมอันนี้มันแคบเกินไป
มันตก
ตอนนี้
ตอนนี้ก็เดินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เดินไม่ได้
เวลาเข้าห้องเข้าอะไรคุณแม่ต้องพยุงเหรอ
ก็มีบ้างก็ขัดกันบ้าง
ก็ก็มีบ้าง ถ้าเหนื่อย เหนื่อยมากๆก็เลิกแม่
เรียกแม่แล้วเวลาอาบน้ำอาบท่าเช็ดเนื้อเช็ดตัวใครทำให้
ก็ทำเองบางทีเหนื่อยๆก็แม่
แล้วกินคงกินข้าวเองได้
ได้แต่ช้าๆ
ช้าช้า
กินข้าวเขาก็ไงก็ไม่เหมือนก่อนเราต้องตักให้ทุกอย่างต้องแกะพวกหมูพวกอะไรปลาเผือกก็ต้องแกะให้ทุกอย่าง
เพิ่งปีนี้ที่นานหนัง
นะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม่เดินหน่อย
อืม แม่เหนื่อยไหมครับ
มี ก็ก็ลูกนะ
อืม
ต้องทำกันไป
ท้อไหม
ไม่
มีกำลังใจดีไหม
ตอน
จากไหนจากไหน
จากหลาน
เออเห็นหลานคนนั่งอยู่ก็เป็นลูกใครครับ
ลูกของเหลนอีกทีค่ะ
ลูกของเหลนอีกทีแล้วทำไมเขาไม่เลี้ยงเองอะ
ไม่รู้ค่ะเขามาให้ตั้งแต่สามเดือนก็เลี้ยงตั้งแต่สามเดือนนะคะ
เลี้ยงเขามาอยู่เงี้ย
ค่ะ
ทั้งๆที่เราก็ไม่ค่อยจะมี
ค่ะ
ไหนจะดูลูกเราอีก
ใช่
สงสารลูกไหมเป็นแบบนี้
สงสารแต่ทำไม่ได้อะ
น้องโฟกสู้ไหม สู้ไหม
สู้
น้องโฟกสู้นะสู้เพื่อใคร สู้เพื่อแม่อืม ถ้าเราไม่สู้คนข้างๆเขาก็ไม่สู้นะ เราต้องสู้นะ วันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามาเยี่ยมครอบครัวของคุณแม่โตแล้วก็น้องโฟกนะครับเราจะมอบเงินนะครับให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเอาไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับอ่าแล้วแม่แม่รับนอกนั้นเราจะมี ถุงยังชีพนะครับเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างนี้นะครับแล้วก็ข้าวสารนะครับ
จะล้มสักกี่ครั้ง ความหวังจะทำให้เราลุกขึ้นได้ทุกครั้งเสมอ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนได้ก้าวต่อไปด้วยความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย